ทุกคนเขาพูดตรงๆเลยนะ ว่าเขากลับบ้านไม่เป็น แค่ไปอ่ะ ทำไมอ่ะไปไม่เป็นอ่ะ
จงรัก จงหลง จงกด subscribe
เนื่องจากว่า เขานอนไม่หลับทุกคน ตีหนึ่งนะทุกคน เบื่อจัง มามา ไปไหนอะลูก ทำไมวันนี้ไม่มานอนด้วยกันน่ะ ทำไมอะ ทำไมวันนี้ไม่มานอนด้วยกัน เคยป่ะแบบพอนอนไม่หลับตอนกลางคืนแล้วก็ไม่มีใครอยู่กับเราเลยนะคะ ขนาดแมวยังหลับหมายังหลับอ่ะทุกคน แต่คือเขาไม่หลับไงเขาจะไม่ง่วงตอนเช้านะคะ พยายามนอนเล่นบนเตียงนับแกะ หรืออะไรก็ตามมันก็ไม่ง่วงเลยเว้ยทุกคน เขา กลับมาเป็นอีกแล้วอะ สงสาร นอนอยู่โดนปลุกเหรอคะ เขาตกใจหุ่นข้างเตียงเขาทุกครั้งเลยทุกคน ทำไมนอนไม่หลับ ทำไมนอนไม่หลับอ่ะ หรือเป็นเพราะว่าตอนกลางวันอ่ะ เขาแทบไม่ได้วิ่งหรือใช้พลังงานอะไรเลยทุกคนเป็นไปได้ปะมันก็ทำให้เขาอ่ะ ไม่สามารถนอนตอนกลางคืนได้อะ หรือว่าเขาต้องออกไปข้างนอกวะ ทุกคน ไปชวนทัดออกไปข้างนอกดีกว่าทุกคน ทุกคน บ้านมืดมากบ้านแบบมืดมาก นี่ทุกคนปกติทัชเชียจะชอบดูหนังเว้ยแล้วก็แบบหลับไปเขาก็เลยไม่รู้ว่าตอนนี้มันหลับหรือยังนะทุกคน พาดยังไงเบาที่สุด เบาได้แค่นี้เหรอ เอาไงอะ ปลุกดีปะ ทุกคน แต่มันดูนอนสบายมากเลยอะ ไม่กล้าปลุกอะ ไปข้างนอกคนเดียวเหรอ จะรอดปะวะ ลองดู จะตื่นไหมอะ ไปใช้ชีวิตข้างนอกกัน ตอนตีหนึ่ง ทุกคนระหว่างที่เขาขึ้นมาเอากุญแจรถนะคะอยู่ดีๆเขาก็ รู้สึกว่ามีเส้นอะไรไม่รู้อ่ะอยู่ที่แขนเสื้อเขาอ่ะ สร้อยพระของเขา สร้อยพระของเขาขาด ใส่มานานมากอะตั้งแต่เข้ามหาลัยอะก็มีการรีแพร์ตลอดเลยนะ แล้วอยู่ดีๆอะ ทำไมมาขาดวันเนี้ย เนี่ย ใจวิวเลย ตอนแรกจะไปด้วยความสดใส น่าจะเพราะมันเก่ามั้ง ทุกคนและนี่ก็คือสภาพถึงบ้านตอนตีหนึ่งนะคะ เฮสมากทำไมพอมันมืดแล้วมันระแวงไปหมดเลยเฮ้ยไม่ใช่นี่ประตูบ้านเราเปิดมาข้างในเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่เปิดไปข้างนอก มันติดอะไรวะเมื่อกี้ ทุกคน อย่างเงี้ยไม่มีคนเดินเลย ต้องยอมรับเลยตรงนี้ว่าแทบไม่ได้ขับรถเลยนะทุกคนมาแล้วก็ฝึกขับไปประมาณ สองสาม เดือน แล้วก็หายไปเลยค่ะ หกเจ็ด เดือนเลยมั้งที่เขาแบบกลับมาจับรถอีกครั้งก็คือวันนี้เลยนะทุกคน อ้าวทำไมเราไม่เปิดอ่ะแต่ผิดหรอ แต่ผิดหรืออะไร อ๋อแต่ผิด บอกแล้วทุกคนเรื่องจริงนะ ไปคนเดียวจะดีเหรอ เข้ารถก็ไม่ขัง ลองดูสักตั้งก็ได้ คิดว่ากลางคืน รถน่าจะไม่มี <gasps> นั่นไงดังเลยมันก็ห่างเยอะเลยดังเลย ใครก็ได้เอายุงจากรถออกไปที ว่ายุงว่ายุงออกไป ตอนเนี้ยตีสองแหละเขาก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าแถวบ้านเขาอ่ะมันมีอะไรเปิดบ้าง เฮ้ยตีสองแบบรถยังมีอยู่เลยอ่ะ ทุกคนจะบอกว่าข้างทางไม่มีร้านอะไรเปิดเลยนะคะ เดี๋ยวเราแวะปั๊มน้ำมันดีกว่าทุกคน เพราะว่าเป็นสิ่งเดียวที่เปิดอยู่ เขาคงคิดว่ามา เติมน้ำมันสินะ แต่เราไม่ใช้น้ำมันเว้ย ไม่ไหวแล้วอ่ะ ทุกคนตอนนี้เรามาถึงปั๊มน้ำมันอย่างปลอดภัยแล้วนะคะ มันใกล้บ้านเขามากเลยอะเมื่อกี้เขาลุ้นมากเลยอะเนี่ยเราดูดิ อันนี้คือตีสองนะโคตรโล่ง โล่งมากแต่ถนนยังมีรถอยู่นะคะ และนี่ก็คือผลงานการจอดของเขา โดยที่เทสลามันเตือนแล้วอ่ะ เหลือเยอะมาก เหลือเยอะจริง เตือนไว้ไปหน่อยนะ ทุกคนออกมาข้างนอกคนเดียวแล้วแอบเปล่าเปลี่ยวเหมือนกันแฮะ มันเงียบมากเลยอะ กินอะไรดี และนี่คือสิ่งที่เขาได้มานะทุกคน ไม่ได้ได้มาเพราะความหิวเลย ที่เซเว่นมีฟักทองย่างแล้วอะ ในที่สุด ของโปรดของเขาก็มาสักที เย้ คาดหวังว่ามันจะหวานนะทุกคน เพิ่มจุลินทรีย์ดีเข้าไปสักหน่อย ไม่อยากจะคิดเลยอ่ะ เป็นคนขับแล้วปวดอึอ่ะ มันต้องมีอะไรเปิดบ้างแหละ ลุย ขับรถตอนกลางคืนก็ดีเหมือนกันนะทุกคน ถนนมันโล่งมากเลยอะ ถ้าร้านไหนเปิดแล้วเขาจะลองแวะเข้าไปนะ เขาไม่เคยออกมาตอนตีสองเลยอ่ะ นี่เป็นครั้งแรกเลย วิ่งคน ได้ยินเสียงหินใต้รถดังกึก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 ลื่นเลยใช่ไหม ไม่มีร้านไหนเปิดเลยแบบเงียบมากอะ ทุกคนคะตอนนี้เขาเริ่มเข้ามาในซอยแล้วเนาะ คือถนนมันแคบมากมากเลยอะเพราะว่าถนนใหญ่มันไม่มีอะไรเปิดเลยเว้ย เขาไม่รู้จะทำอะไรดีก็เลยลองเข้ามาในซอยสักซอยหนึ่งนะคะ แล้วเขาก็ไม่รู้ว่ามันคือซอยไหนด้วยจริงๆเขาไม่รู้ว่าซอยนี้มีอะไรไหมอะ แต่มีรถตามหลังเข้ามา น่าจะปลอดภัย ไปมั่วแล้วเนี่ย ซอยไหนก็ไม่รู้ กลับได้ไหมเนี่ยทุกคน ดู จี พี เอส แล้วขับรถก็ยังไม่เคยทำด้วยอ่ะ เออว่ะลืมคิดเรื่องนี้เลยอ่ะ แล้วเขาไปอยู่ที่ไหนแล้ววะเนี่ย แล้วเขาจะกลับยังไงอ่ะ เขาเข้าซอยมาเยอะมาก แล้วเขาไม่เคยดู จี พี เอส ขับรถสักครั้งอ่ะ ผิดผิดปะวะทุกคน เขาไม่น่าออกมาเลย ทุกคนมีร้านเปิดนะคะ ไหนลองเข้าไปก่อนนะ Wash Express มันคือร้านซักผ้าทุกคน เดี๋ยวลองลงไปดู เพราะมันเป็นร้านเดียวที่เขาหาเจอนอกจากซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วเราไปนั่งร้านซักผ้าเนี่ยนะ ได้เหรอ เขาจะว่าไหมอะ เนี่ย มันมีร้านเดียวที่เปิดจริงๆอะนอกจากซูเปอร์
แล้วก็ไม่มีอะไรเปิดอีกเลย
ทุกคนมันเงียบมากเลย มันไม่มีใคร อุ๊ย ตกใจอะ มีหมา ตกใจเลยมีอะไรให้ทำบ้างเหรอ นอกจากซักผ้า ไม่ได้เอาผ้ามาซักด้วยไงทุกคน เฮ้ย อ๋อ แลกเหรียญเพื่อมากดตู้นี้ ขนาดรถเมล์ที่วิ่งผ่านไปอ่ะ ไม่มีคนในรถเลยอ่ะ แล้วฉันมาทำอะไรที่นี่ คน ทุกคนได้ยินใช่ปะมันเงียบมาก ไม่รู้ทำอะไร ไม่รู้ทำอะไรจริงๆอ่ะ เห็นปะ ไม่มีคนจริง ทุกคนแต่เขาก็เข้าใจนะตีสองตีสามอ่ะ เขาจะทำอะไรนอกจากนอน เข้ารถปุ๊บรู้สึกต้องรีบล็อกรถเลยอะเราก็ไม่รู้เนาะว่ามันอันตรายแค่ไหนอะคนเดียวกับชุดนอนสีชมพู หลอนมาก ไปแล้วทุกคนเขาพูดตรงๆเลยนะ ว่าเขากลับบ้านไม่เป็น จากใจเลย เรากำลังหาที่ ที่มันเปิดอยู่ เฮ้ยทุกคนเหมือนเจอตลาด อุ้ยคนเยอะอะทุกคนเขามาถึงตลาดอะไรไม่รู้นะคะสักที่หนึ่ง เขาไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือที่ไหนอะแต่มันปิดแล้วอะ โอ้ยแคบเหลือเกิน ทุกคนมันมีเสาอยู่ตรงเนี้ยเขาไม่รู้พ้นไหมอะเป็นเสาแบบเราเป็นอิฐเหล็กๆอะ แคบไปอะ ทำไงอะไปไม่เป็นอะ <laughs> ไปไม่เป็นอะทำไงอะ ว้าย เฮ้ยโอ้ยถนนขรุขระไปไหนอะ อย่าดังบ่อยดิกลัวเว้ย ทุกคนตลาดปิดแล้วไม่เหลืออะไรเลย วันดีเหมียวเหงาไหม เหงาเหมือนกันไม่เหลืออะไรเลยอะทุกคนสงสัยต้องไปต่อชีวิตผู้หญิงตีสอง มันต้องลุยหน่อยทุกคน กลับบ้านไม่ได้ประเด็นน่ะ ทุกคนเราขับไม่ได้อ่ะมันค้างอยู่อันเนี้ย อะไรหรออ๋อกุญแจกุญแจหลุด อุ้ยรถขับเร็วเกินโอ้โหทุกคนทางมันโล่งมากเลยอ่ะ ที่นี่คือที่ไหนวะ ทุกคนเขาว่าคุ้นอ่ะ คุ้นมาก เขาเจอก่อนนะ เขาต้องรู้ก่อนว่าที่นี่ที่ไหนเดี๋ยวเขาขอดูโทรศัพท์ก่อนนะทุกคน ทุกคนเขาไม่อยู่สุวรรณภูมิหรอ ว่าแล้วที่ไหนเครื่องบิน ไม่อยู่สุวรรณภูมิเฉยขับมั่วมากเลยนะทุกคนที่มาโผล่ตรงเนี้ยขับมานานมากแล้วด้วยซึ่ง มันควรต้องกลับบ้านได้แล้วอะทุกคนตอนนี้คือตีสี่แล้วอีกไม่นานรถจะต้องติดแล้วอะควรต้องไปทำงาน เครื่องบินชัดเจนตอนแรกเขาพยายามที่จะหาทางกลับบ้านนะคะก็เลยขับมาเรื่อยๆนะทุกคนแค่ขับรถมองทางซ้ายขวาหน้าหลังของเขาอะยากสมพอสมควรเลยทุกคนเขาลองดู Google Map แล้วอะมันขับไม่ได้ไม่มีสมาธิอะรถมันส่ายนะคะเขาก็เลยเออไม่ใช้ก็เลยลองขับตามสัญชาตญาณนะทุกคนแล้วก็มาอยู่ที่นี่ค่ะคือมันห่างจากบ้านประมาณสี่สิบกิโลอะ สุวรรณภูมิอะ moment ไหนของชีวิตวะเนี่ยทุกคนมานั่งชิลเหมือนคนอกหักอยู่ที่สุวรรณภูมิก็เปลี่ยนบรรยากาศดีเหมือนกันเนาะ ไม่ลมเย็นจังเลยแต่ตอนเนี้ยกำลังเครียดอยู่ทุกคนว่ากลับบ้านไม่ได้เอาไงดี เครื่องบินบินแล้ว เขาจะเรียกแก๊ปกลับดีวะทุกคน มันกำลังแบบ เอาไงกับชีวิตขับต่อไปก็ไม่รู้ว่าจะถึงบ้านหรือเปล่าสารภาพตรงนี้เลยว่าเริ่มง่วงมากเลยทุกคนด้วยความที่ไม่ได้นอนเต็มอิ่มมาสามวันอะ เขาก็ต้องโทรตามทัชชีแล้ว ไม่อยากโทรตามมันเลยอะมันต้องบ่นเขาแน่เลยอะทุกคน ลองดู อาร์ต
ฮะ
ทำอะไรอยู่
นอนอยู่เป็นไรดึกแล้วนะ โมงแล้วตอนนี้
ทัดมารับเขาหน่อยได้เปล่า
รับอะไรแกอยู่ไหนเล่นอะไรเนี่ยอยู่ข้างบนแม่เหรอ
เขาอยู่ข้างนอก เขาอยู่ข้างนอก
ข้างนอกไหนหน้าบ้านเหรอ
เขาอยู่ สุวรรณภูมิอ่ะ
ฮะ
เขาออกมา
แกบ้าปะเนี่ย
เขาออกมา
แกไปทำอะไร
เขาออกมาขับรถคนเดียว
แกทำอะไรแกเล่นอะไรเนี่ยฮะ ใช่ไป
เขาดู จี พี เอส ไม่เป็นแล้วเขารู้สึกว่าเขาง่วงแล้วด้วยเขากลัวรถเยอะด้วยอีกอย่างหนึ่งอ่ะเขาว่าถ้ารถเยอะเขาขับไม่ได้แน่เลย
เนี่ยเนี่ยมันมันใช่เรื่องเล่นไหมมันเล่นอะไรเนี่ยเล่นอะไร
ท่านมารับเขาหน่อยได้เปล่าอ่ะ
เออก็ส่งโลมาเลยเดี๋ยวฉันรีบไปเนี่ยเร็วๆ โอ้แล้วเสียงรถ
ท่านรีบมานะ ทุกคนรถตรงนี้ขับแรงจริงแรงมากคนวันนี้ประจนภัยมากเลยอะไม่เคยคิดเลยว่าแบบจะมีวันที่เขาออกมาคนเดียวไม่รู้จุดหมายนะคะแค่แค่ขับไปเจออะไรก็แวะ มันเป็น feel อย่างนี้นี่เองอะมันอิสระมากเลยระหว่างรอ เรามามองเครื่องบินกันดีกว่าค่ะแล้วก็รถเขาเนี่ยจะกระพริบอะไรนะก็ไม่รู้เขาไม่เข้าใจมันเหมือนกันมันต้องการจะบอกอะไรเขาเหรอ ฮะ
ทำอะไรเนี่ยเล่นอะไรเนี่ยใช่เรื่องไหมเนี่ย
นอนไม่หลับ
เออเป็นห่วงหมดแล้วอันตรายนะลงไปแค่ขับเอง มาหลับรถอยู่ เล่นอะไรนอนไม่หลับมาขับรถเล่นเนี่ยนะฮะ
ก็มันนอนไม่หลับก็เลยมาถ่ายคลิปเล่น
แล้วมาคนเดียวนี่นะแกยังขับรถไม่แข็งเลย
เขาเกือบเฉียวไปตั้งหลายรอบนี่
นะ เราคุ้มไหมมาเฉียวเนี่ย
เขาไม่เก็บมาชุดเนี้ย
นอนอยู่แกโทรมาฉันรีบมาเนี่ยเลขแก๊ปมาเนี่ย
แกไม่คิดว่าฉันจะออกมาคนเดียวดิ
เออมันอันตรายไหมโดนอะไรขึ้นมาทำยังไง อันใส่ชุดนอนออกมาข้างนอกคนเดียวเนี่ย
คือตอนแรกเขาจะกลับบ้านเว้ยแต่ว่าเขาดู จี พี เอส แล้วขับไม่เป็นก็เลยขับไปเรื่อยๆบี้ก็เลยโมโหเนี่ย
แล้วดูมาเส้นไหนไม่มาเส้นนี้ขับกันเร็วมากเลยนะ
ใช่เขาตกใจแล้วบรึน
จะโดนทำโทษละจะโดนทำโทษเป็นห่วงเนี่ยทำคนเป็นห่วงเนี่ยฉันรีบออกมาจากบ้านฉันลืมล็อกประตูบ้านด้วย
ขอโท ษขอโทษ เฮ้ยเอาดีๆ
เอออย่าโดนดุนะฉันดุนะเล่นอะไรไม่เล่นนะ คนเขาเป็นห่วงหมด ไม่ต้องมายิ้ม
ฉันไม่โกรธแล้วทุกคน ขอบคุณนะ
อย่าถ้าเราทำอะไรอย่างนี้มาหลังไม่มาช่วยนะ ไม่ใช่เรื่องเลยเนี่ยอันตรายด้วยเนี่ยฮะมาคนเดียวมาอันตรายปะ
ไม่มาแล้วไม่ทำแล้วนี่ตอนแรกก็ไม่ได้คิด
จะทำงานไงจะทำงานยังไงต่อ
แต่พอไปเดินเดินแล้วก็รู้สึกเปล่าเปลี่ยวเปลี่ยวเปลี่ยวไงไม่รู้
แต่ละคันมั่งขับเดี๋ยวป้ายมั่งเขียนอยู่หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงกลับบ้าน
กลับบ้านแล้วทุกคนจบแล้วคลิปนี้หมดเวลาสนุกแล้วนะคะก็ละครั้งหน้านะคะทุกคน ไม่มีครั้งหน้าแล้วค่ะ
อะไรอะ
ไม่มีครั้งหน้าแล้วลาไปก่อนนะคะทุกคนกับคลิปนอนไม่หลับตอนตีสองตีสามสงสัยต้องออกกำลังกายจริงๆแล้วทุกคน เพื่อจะได้นอนหลับจะได้ไม่มีแรงแบบ energy เพียบพร้อมตอนเวลาอย่างนี้นะคะทุกคน มันมีเครื่องอัตโนมัติหมดแล้วอะ
ก็ได้ก็ต้องมาทำความสะอาดเนี่ยก็ต้องทำความสะอาดอยู่ดี
ก็มีแม่บ้านแล้วเขาก็ไม่รู้จะทำอะไรเลยอะ
ก็น่าแหละไปทำแทนแม่บ้าน
อ้าวแล้วจ้างแม่บ้านมาทำไม
ก็ไม่เป็นไรก็แกอยากหลับไม่เอา
อืม
ก็ไปทำ
ทำไมต้องไปฟิตเนสด้วยกันอะคือทางออกพี่ทำไมเวลาเขาชวนแกชอบไม่ไปอะ
มันมีเวลาไหมมีเวลาไหม
มันมีแต่ทำไมแกไม่ไปทำไมแกถึงไม่ไปเป็นเพื่อนฉันฉันก็เลยนอนไม่หลับ
ไม่มีเลยไม่มี ดูดิ ฉันมาตั้งแต่เนี่ยตอนนี้กี่โมงตีสี่ตีห้าจะห้าตีเช้าอยู่แล้วฉันเพิ่งได้นอนไปสามสี่ชั่วโมงเองเนี่ย
ไปค่ะกลับแล้วทุกคนไปก่อนเดี๋ยวทัชชี่บ่นไม่เอาแหละ
ดื้อเนี่ยดื้อเดี๋ยวจะโดน
ไปแล้วนะบาย โดนเทศตลอดทางแน่ทุกคน
รู้ตัวนี่
กามาล่าง่วงเปล่า ง่วงเปล่าโกรธเลย ไปปลุกนะคะ
ใหม่ช็อกโกแลตเฮเซลนัทบราวนี่จาก Oppa and Ajumma มีหม้อบราวนี่อบสดหนึบหนึบหนับหนับใส่คนอบสิบนาทีกินได้เลยเป็นเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้